สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าkwangมีเมนูแกงอ่อมใส่ฟักทองมาฝากกันด้วยนะคะ สูตรอีสานบ้านเราเลยแหละค่ะ นักปลาร้านะคะ เพื่อนๆดูใกล้ๆกันค่ะ ว้าว หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ อ่า น่ารับประทานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าkwangจะมาชิมดูจักหน่อยเนาะจ้ะ โอ้โห ฟักทองเหลืองอร่าม มันมาก หนึบหนับ หนึบหนับเลยเด้อค่ะเพื่อนๆ ฟักทองพันธุ์นี้นะจ๊ะ อืม อื้อหือ ว้า สุดยอด ฟักทองมันมากค่ะเพื่อนๆ หนึบหนับ แล้วที่สำคัญนะคะ กลิ่นปลาร้าค่ะ นักกลิ่นปลาร้าหอมชื่นใจมากๆเลย แล้วก็มีกะปินะคะ กะปิกุ้งสำหรับ เอ่อ เสริมปรุงแต่งรสชาติ รับรองอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้เดี๋ยวไปดูสูตรกันนะคะ อ้อ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถูกใจ วิดีโอก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าkwangด้วยนะคะ ป้าkwangจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปจ้า ไปดูสูตรกันเลยค่ะ อย่างง่ายแสนอร่อย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แกงอ่อมฟักทองใส่ไก่นะจ๊ะ ฟักทองค่ะ จะเห็นว่าฟักทองของป้าkwangจะมีน้ำแข็งเกาะนะคะ เพราะว่าป้าkwangหั่นแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้นะคะ อ่า แล้วก็จะเอาออกมาทำกินเวลาที่ต้องการกินก็คือถนอมอาหารไว้ได้นานๆนั่นเองนะคะ และนี่ก็จะเป็น เนื้อไก่นะคะ เป็น เป็นส่วนน่องนะจ๊ะเพื่อนๆ จะเป็นช่วง เนื้อติดกระดูกนะคะ ซึ่งอร่อยมากนะคะ เนื้อติดกระดูกนะคะนะ อันนี้จะเป็นพวก เครื่องแกงค่ะ กะปิกุ้ง ตะไคร้หั่น หั่นใหญ่ๆหน่อยนะคะ ยาวๆเนาะ จะได้หนารับประทาน ใบมะกรูด ส่วนนี้ก็จะเป็น พริกสดนะคะ พริกแดง โขลกกับหอมแดงจ้ะ โขลกหยาบๆ ใบแมงลัก ผักชีลาว หอมหั่น น้ำปลาร้า และนี่ก็ ผงชูรสค่ะ ใครอยากอร่อยก็ใส่ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ อย่างง่ายเลยนะคะ แต่แซ่บ มาค่ะขั้นตอนแรกเลยเราก็จะใส่น้ำตั้งใส่หม้อนะคะ เปิดไฟกลางนะคะเพื่อนๆให้น้ำเนี่ยเดือดปุ๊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 ดมาเลยนะคะ ส่วนน้ำที่เราจะทำแกงอ่อมเนี่ยเราก็จะต้องการใส่แกงอ่อมที่เป็นน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ พอน้ำเดือดเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า อ่าแล้วก็ใส่พริกแดงที่เราโขลกนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปค่ะ เราก็จะมาใส่เนื้อไก่นะคะ เราจะต้มไก่ให้สุกเรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ อ่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกเนี้ยเขาจะช่วยทำให้ไก่ของเราไม่คาว เดี๋ยวรอให้ไก่สุก เราก็จะมาใส่ฟักทองกันค่ะ รอแป๊บนึงจ้ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฟักทองของเราเนี่ยกว่าที่เขาจะสุกเนี่ย น้ำเขาจะต้องลดลงไปอีกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าน้ำเราน้อยเกินไปเราก็สามารถเพิ่มน้ำได้นะคะ ต่อไปเราก็จะใส่กะปิกุ้งนะคะลงไปเลย ผงนัวค่ะ ผงชูรสนะจ๊ะ อ่า แล้วเราก็จะมาใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าหลายๆ นักน้ำปลาร้าหลายๆ แซ่บเด้อจ้ะเด้อ อ้าว ต่อไปเราก็จะมารอให้ฟักทองสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คฟักทองจักหน่อยดูค่ะว่าฟักทองสุกหรือยังเนาะค่ะ เอาส้อมจิ้มเลย นี่สุกเรียบร้อยแล้ว ว้าว ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวมาชิมรสจักหน่อยค่ะว่ารสชาติเขาโอเคหรือยัง โอ้โห สุดยอดแห่งความอร่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงปลาร้าแล้วก็ถึงกะปิค่ะ อ้าว ต่อไปนะคะ พอเอ่อเราได้ฟักทองที่สุกเรียบร้อยแล้ว เราปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สเลย อย่ารอรี อ้าว แล้วก็ใส่ใบแมงลักค่ะ นะจ๊ะ ต่อไปก็ใส่ผักชีลาว ใส่หอมหั่นนะจ๊ะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย เราก็คนให้เขาเข้ากัน เพราะว่าผักโรยเนี่ยเขาสุกง่ายจ้ะ อ้าว ว้าว หน้าตาน่ารับประทานมาก โอ้โห